เอาแล้วต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเครือญาติทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ฮะอยู่ผมฮะ PERFECTTEMPO ฮะอยู่ในเกมของ Pixelmon Game กันนั่นเองฮะ เอ้ยอ้าว โห เอาตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอ เจ้ากี่ใบ โอเคฮะก็สำหรับ episode นี้ฮะอุ้ย ตัวที่สองคิดยังไงล่ะชิรานุย โอ้โหจะเอาสินะทางนั้นก็ go เอ่อเขาไม่ยี่สิบสามเหรอ อืมผมว่าถ้าใช้ Quick Attack น่าจะตายว่ะ ถ้างั้นเราจะไม่ใช้ Quick Attack นะเราจะใช้เป็น Level Ball แทน <laughs> แบบลูกเดียวแบบลูกเดียวจอดอะไรวะล่ะผมว่าได้นะผมว่าได้อยู่นะ เอ้ยเอา ตีกูแรงด้วย Quick Attack ไปชิรานุยเฮ้ยไม่ตายว่ะ ผมว่าชิรานุยเราเนี่ยจะตายก่อน <laughs> เอ่อเขา speed ช้ากว่าใช้ Quick Ball ไม่น่าจะติดนะใช้ Ultra Ball แล้วกันเนาะ เอ่อได้ไหมชิรานุย โอเค ก็สำหรับวันนี้ฮะผมจะมาสร้างบ้านกันนะฮะไม่ใช่ว่าสร้างบ้านสิจะเป็นการขยาย พื้นที่ของผมให้มันกว้างไกลยิ่งขึ้นฮะแล้วก็ น่าจะใช้เวลานานเลยดูจากสภาพตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็นะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับช่วงที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ได้แอบไปเล่นมานิดหน่อยนะฮะก็สภาพทีมก็เท่าที่เห็นเลยแล้วก็ส่วนเจ้าตัวฮอกโลเนี่ยผมไม่ได้จัดมานะมันได้มาจากกิจกรรมที่แอดเขาแจกเซิร์ฟนี้ตีบอลได้ใช่เออว่ะเรื่องนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ะ
A few moments later.
คิดว่ายังไงก็ต้องมีเจ้ามุโคโร่อะคือแบบ ผมไม่มีมุโคโร่แล้วผมรู้สึกแบบ ว่าเว้ว่ะ <laughs> คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเจ้าชิโรนุยไม่ดีนะแต่แบบ พอไม่มีมุโคโร่มันรู้สึกเงาเงาอะ <laughs> คือผมอยู่กับมุโคโร่มาโดยตลอดไงแล้วแบบพอไม่มีมุโคโร่แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างอะ มนุษย์เรามีสามสิบสองอวัยวะใช่ไหมฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมีสามสิบสามคือมุโคโร่อีกส่วนหนึ่งถ้าไม่มีมุโคโร่เนี่ยมันเหมือนมันอยู่ไม่ได้ประมาณนั้นอะคิดว่ายังไงก็ต้องมีมุโคโร่นำทีมนะรวมถึงเจ้าลูคาริโอด้วยถ้าจริงรวมดาวเด่นของตัวผมนี่ก็ได้มาสองตัวนะทั้งเจ้าชิรานุยเจ้าโซโลอาหรือว่าโซโลอาร์คแล้วก็ขาดแค่มุโคโร่กับลูคาริโอเท่านั้นเองเนาะโอเคเดี๋ยวช่วงที่ผมขุดไปเนี่ยมันก็ ก็ผมคิดว่า เจ้าเกนิจาหรือว่าเจ้าชิราชิรานุยเนี่ยมัน มันเป็นโปเกมอนที่มี speed สูงนะ หรือเปล่าวะ มันก็ไม่สูงขนาดนั้น <laughs> มันก็มี speed ที่ดีนะฮะแล้วก็ damage ของมันก็แรงแล้วก็เป็นโปเกมอน support ที่ดีเหมือนกันนะผมคิดว่าถ้าหากว่าเอาชิรานุยไปยืนคู่กับมุโคโร่เนี่ยมันอาจจะแบบโบบาโบบาก็ได้นะ <laughs> จริงปะเออแล้วไม่เคยลองกันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องได้ลองในเซิร์ฟเวอร์นี้กันก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเขาไม่ได้ใช้เป็นบล็อก protect เนาะเป็นเจ้านี้พวกนี้แทน ใช้รั้วในการทำ protect ก็ให้เราวางรั้วเนี่ยให้มันเป็นขนาดพื้นที่ที่เราต้องการใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็ไปพิมพ์ป้ายตรงรั้วคำว่า อาร์ พี มันจะกลายเป็นรั้วเอ้ยมันจะกลายเป็น protect ให้เรา protect เนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดรั้วที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ อ่าสมมติว่าเราเออ สมมติว่าเราวางรั้วอย่างนี้เสร็จใช่ไหม เราไปเดี๋ยวผมขอไปหาป้ายเก่าผมก่อนนะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ่อป้ายอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวผมขอทุบป้ายผมออกก่อน อ่ะเราวางป้ายปุ๊บแล้วก็พิมพ์อย่างนี้ฮะ อาร์ พี แบบนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็น protect ให้เรา อ่าตอนนี้ผม protect เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บล็อกนะครับตอนนี้ผมใช้ไปแล้วทั้งหมด เท่าไหร่นะ พัน พันสองร้อยสิบ บล็อกแล้วก็มันจะเหลืออยู่ เจ็ดพัน กว่าๆก็นี่แหละฮะวิธีการใช้ protect ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ protect เลยนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้เขาให้ฟรีเป็นแบบนี้แทน โอเคเดี๋ยวผมขอทิ้งทรายก่อนนะฮะ อืมอืมเสียงแล้ววะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออืมอืม เอ้า อะไรวะ อะไรของเขาอะไรของเขาในขบวน อ๋ออยากอยู่ด้วยก็อ๋ออ๋อ ซึนซึน โอเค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  อ่ะ เฮ้ยนี่อ๋อ pickaxe เฮ้ยตัวนี้ผมต้องเปลี่ยนบล็อกด้วยนี่หว่าทุบให้หมดเลยแล้วกัน โอเค เป๊ะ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 เสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ยอ้าวเฮ้ย rollback โอ้โห rollback ไปไกล เฮ้ย ชิตกใจชิตกใจ เฮีย เฮ้ย ตกใจตกใจจริงๆนะเว้ยถ้าเขาดูคลิปเนี่ย จะบอกว่าอย่าอย่ามาอย่างนี้นะคือแบบตกใจจริงๆแล้วคือแบบหันมาแล้วแบบเชี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตกใจจริงๆนะเว้ยเหี้ยผมว่าไง คือแบบเมื่อกี้แบบใจสั่นแล้วอะเหี้ยอะไรวะ หนึ่งอีกแล้ว อืม awesome เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะอ่ะอันนี้เก็บไม่ได้ฮะ ต้องทุบตรงนี้ออกมา เอาได้ ได้หมด แล้วก็วางยีแทนอ่ะอันนี้จะดูดีกว่า ทุบตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ช่วงทุบเดี๋ยวผมเผาเหล็กทิ้งไว้ก่อน เอ่อสามบล็อกปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ โอเค เอ้ยอืมเรียบร้อย อันนี้แหล่งน้ำที่ใกล้สุดก็อยู่แค่ตรงนี้เองใกล้ๆเลย เดี๋ยวค่อยไปตัดเนาะ อ่ะ ปึ๊บเอาแหลก ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับทำไมผมถึงวางหีบเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวอนาคตมันจะได้ใช้แน่ๆแหละ เดี๋ยวผมขอคัดกรองของก่อนนะฮะ ปกติผมจะได้ป้าย ต้องหาหนังสัตว์แฮะ น่าจะเกิดที่ไบโอมพวกเพลนเลยพวกนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไป เพราะว่าผมจะมาทำเป็นป้ายรูปฮะ แล้วก็จะไปติดพวกหีบแต่ละหีบนะว่าหีบนั้นเก็บอะไรหีบนี้เก็บอะไร อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอเก็บพวกหินก่อน แล้วก็ดิน พวกขยะอะไรพวกนี้ผมจะเก็บไว้บล็อกนั้นนะ แร่เดี๋ยวเก็บไว้ตรงอื่น แร่เก็บพวกตรงนี้แทน อืม ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ คราวนี้พวกของโปเกมอนเก็บไว้บล็อกนี้แล้วกัน ใกล้ๆดิ แล้วก็ โอเค ไม่มีอะไรละ อันนี้ไม้ใช่ไหม อุปกรณ์เก็บไว้นี่ อ้าว เปิดไม่ได้ อ้าว แหลกเหรอ ไม่ได้ฮะ เซิร์ฟแหลก อ่ะได้ละ โอเคฮะ อุปกรณ์ไว้นี่ แล้วก็แร่จะไว้ อันนี้แบบสำเร็จรูปไว้นี่กัน อ่ะ แบบนี้ มาทอสไว้นี่ โปเกมอนอยู่นี่ฮะ แล้วก็ไม้อยู่นี่ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็พวกแร่เหรอ นี่อุปกรณ์โปเกมอนไว้นี่ แร่ ทอสไว้นี่เหรอ นี่การเกษตร อาหารไว้นี่แล้วกัน หมด หมดละ โอเค เหลือไม่เยอะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ แร่ โปเกมอน การเกษตร ไม้ และของจิปาถะ เซิร์ฟแหลก แถมลาเวต้ามาซาสู้ และไม่มีบอลด้วย โอเค เฮ้ย ปะมอสไม่ ไล่ที่เอาใหญ่ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ได้แน่ ได้โดน ได้โดนแน่ โดนแน่ ไป ใช้ ปะมอสเวลสามสิบหรอ ใช้เนี่ยกัน ใช้ท่า Quick Attack นั่นแหละ เฮ้ย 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 แล้วก็ใช้บอล ผมคิดว่าปะมอสเนี่ยเขาเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งนะฮะ ดังนั้นเราใช้อันตราบอลแล้วกัน น่าจะได้ ได้ไหม โอเค ได้รับสตาร์เข้าทีมแล้วฮะ เอ้ยกดมาเลย โอเค โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ห้าสำหรับวันนี้ Pixelmon-Game แล้วเจอกันฮะ bye.